พลังงานหน้าไพ่นะคะ ถ้าวันนี้เขาบอกบางอย่างกับคุณได้ เขาจะพูดคำนี้ค่ะ เขาจะบอกว่าคุณก็มีมุมนี้ด้วยเหรอคะเนี่ย คุณก็มีมุมที่เข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว ชัดเจน แบบนี้ด้วยเหรอคะ ที่เขาอาจจะมีคำถามลักษณะนี้ขึ้นมานะคะ ก็เป็นไปได้ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีอีโก้ตัวตนสูงค่ะ เป็นคนที่มั่นใจในความรู้ความสามารถ มั่นใจว่าตัวตนของเขาสิ่งที่เขาทำมาตลอดนี่เป็นสิ่งที่เจ๋งมาก เก่งมาก เขาภูมิใจในตัวเองสุดๆเลยค่ะเขาหลงตัวเองมากๆด้วยนะคะด้วยความที่เขาเป็นคนที่เก่งจริงๆนั่นแหละค่ะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จอยู่ในทุกวันนี้ได้ด้วยความรู้ความสามารถของเขาล้วนๆเลยนะคะ ด้วยความสำเร็จของเขาที่เป็นที่ประจักษ์เนี่ยแหละค่ะทำให้เขาภูมิใจในตัวเองสุดๆนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะคะเขามักที่จะคุ้นชินกับการที่มีคนในสังคมหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะวิ่งวนรอบความสำเร็จแล้วก็ตัวตนของเขาที่เขาภาคภูมิใจนั้น แต่สิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นสภาพแวดล้อมที่ทำให้เขาดูเหมือนจะไม่จำเป็นต้องง้อใครค่ะ เพราะว่าทุกคนต้องวิ่งเข้าหาเขา ทุกคนต้องง้อเขามาโดยตลอดค่ะ ทักษะที่เกี่ยวข้องกับการเห็นอกเห็นใจคนอื่น หรือว่าเรื่องของ empathy เรื่องของการพยายามเข้าใจในบริบทของคนอื่น ในรูปแบบของคนรักความสัมพันธ์ แบบแฟนสำหรับเขาก็อาจจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ได้สำคัญสำหรับเขาสักเท่าไหร่ค่ะ สิ่งนี้อาจจะเป็นตัวชี้วัดได้นะคะว่าเลเวลทักษะของการดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นสำหรับเขาเนี่ยค่ะอาจจะอยู่ในเลเวลที่อยู่ในระดับอนุบาลนะคะเขาจะต้องเริ่มต้นเรียนรู้ใหม่ว่าการ take care ดูแลเอาใจใส่ในความสัมพันธ์แบบคนรักต้องทำอย่างไร คุณอาจจะต้องสอนเขาอะนะคะ เนื่องจากว่าพลังงานหน้าไพ่ของคุณ คุณได้ไพ่ The Empress ค่ะ ธรรมชาติของความเป็น The Empress แล้วเนี่ยนะคะ คุณคือคนที่เป็นลักษณะของ Empath ค่ะ เป็นคนที่มี Empathy เข้าอกเข้าใจความรู้สึกของผู้คน เข้าใจความรู้สึกของตนเอง ให้อภัยแล้วให้อภัยอีก คิดเข้าข้างคนอื่นแล้วคิดเข้าข้างคนอื่นอีก จนบางครั้งให้อภัยจนสูญเสียจนไม่เหลือคุณค่าความเป็นตัวตนของตัวเอง แต่นี่ไม่ใช่เรื่องของความโง่ความฉลาดนะคะ แต่เป็นเรื่องของความมีเมตตาจิตค่ะ นี่คือธรรมชาติของ The Empress หญิง ผู้ที่ได้หัวใจของชายทั้งดวงค่ะ ความสัมพันธ์ของคู่รักที่เป็น The Emperor และ The Empress เนี่ยนะคะ มักจะเป็นในลักษณะของการที่มีฝ่ายหนึ่งเนี่ยยอมอยู่ตลอด อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่เอาเปรียบในความสัมพันธ์อยู่ตลอดนะฮะ คนที่ยอมอยู่ตลอดก็จะเป็นฝ่ายของ Empress ค่ะ ฝ่ายที่เอาเปรียบในความสัมพันธ์ เอาแต่ใจตัวเองสูง มุทะลุดุดัน ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลก็จะเป็นฝ่ายของ The Emperor ค่ะ แต่ด้วยความที่ปรากฏไพ่ Death ตรงนี้นะคะ เป็นจุดสิ้นสุดของความเจ็บปวดค่ะแล้วก็สิ่งเดิมๆความเป็นเขาเดิมๆที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ มันได้ถูกกระเทาะเปลือกค่ะในวันนี้นะ ด้วยความที่มี ไพ่ห้าถ้วยตรงนี้ค่ะ อยู่ในตำแหน่งของคุณนะคะ บอกถึงว่าคุณได้ชัดเจนและหนักแน่นมากๆเลยค่ะ ที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณมีความเข้มแข็งมากๆเลยนะคะ คุณมีความอ่อนโยนนะคะ แล้วก็แต่คุณไม่อ่อนแอ แล้วคุณก็มีความฉลาดนะคะคุณด้วยความที่คุณเป็น Queen of Wands ด้วยนะคะ เป็นราชินีไม้นะคะ เป็นผู้ที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เลี้ยงดูตัวเองได้ มีความฉลาดเท่าทันเกม เป็นคนที่คุณมีความภาคภูมิใจแล้วก็มีความสุขอยู่กับมันในพื้นที่ที่คุณอาณาจักรของคุณที่คุณสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองนะ แล้วคุณก็ยังเป็นอัศวินไม้นะลักษณะของอัศวินไม้ก็คือเวลาที่มีปัญหาอุปสรรคต่างๆเข้ามาเนี่ยคุณจะไม่มีความย่อท้อต่ออุปสรรคเลยนะคุณล้มแล้วคุณก็จะลุกนะคุณเป็นคนที่ล้มแล้วก็พยายามลุกให้ได้ไวนะคะเป็นคนที่มีความเข้มแข็งมากๆเลยนะคะเรื่องราวของการที่คุณหันหลังให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แม่หมอมองว่าคุณก็ยังคงมีเยื่อใยต่อเขาอยู่ค่ะเนื่องจากด้วยเป็นพลังงานไพ่ที่เป็นไพ่คู่นะคะปรากฏขึ้นมา ความสัมพันธ์ความรู้สึกที่มีต่อกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลึกซึ้งค่ะ แต่สิ่งที่เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณต้องหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ อาจจะด้วยความที่คุณเป็นคนที่ฉลาดเท่าทันเกมค่ะ คุณรู้ว่าธรรมชาติของ The Emperor นะคะเขาเป็นคนที่ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะคะ และคุณเป็นคนที่รู้ดีค่ะว่า คุณเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเอง คุณรักตัวเองเป็น และคุณจะไม่ยอมรับกับมาตรฐานความสัมพันธ์ที่หย่อนยาน มาตรฐานความสัมพันธ์ที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน สิ่งที่คุณทำก็คือเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ และมองว่าการเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณหันหลังให้เขาด้วยความสง่างามมากๆค่ะ เมื่อปรากฏไพ่ Judgment ตรงนี้นะคะ นี่อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะส่งสัญญาณมาสื่อสารว่า นี่เป็นสิ่งที่ยุติธรรมแล้ว ใครทำสิ่งใดก็สมควรที่จะได้รับการพิพากษา และได้รับการตอบแทนจากสิ่งที่ตัวเองทำลงไปค่ะ การพิพากษานี้ส่งผลทั้งฝั่งคุณและเขาเลยนะคะ แต่ดูจากพลังงานหน้าไพ่นะคะ ผลของคำพิพากษานั้น คือการที่คุณพาตัวเองออกห่างออกมาจากความสัมพันธ์นี้ คอยเฝ้ามองเขาอยู่ในมุมของคุณอยู่ห่างๆ มีความเข้มแข็ง มีความรักในหัวใจต่อตนเองและผู้อื่น มีความเท่าทันเกม ฉลาด มีความไหวพริบปฏิภาณ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ล้มและลุกขึ้นใหม่ แต่ดูฝั่งเขานะคะไพ่ Death เขาถูกพิพากษาโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยการที่วันนี้เขารู้แล้วค่ะว่า ตัวตนเดิมๆของเขา ต้องถูกกระเทาะเปลือกออกไป อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ และนี่จะเป็นจุดสิ้นสุดความเจ็บปวดของเขาอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่าตัวตนใหม่ของเขาค่ะ จะเป็นตัวตนที่สวยงามมากขึ้น และด้วยพลังงานไพ่ Ace of Wands นะคะ เขาต้องการที่จะวิ่งเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ค่ะ คนที่ทำให้เขาถูกกระเทาะเปลือกตัวตน อันเก่าออกไปค่ะ และทำให้เขาได้เห็นตัวตนใหม่ของเขาที่สวยงามมากขึ้น ตัวตนที่ทำให้เขาหลงรักตัวเองมากขึ้น เขาต้องการจะเริ่มต้นที่จะจริงจัง กับคุณค่ะไพ่ Death นี้อีกนัยหนึ่งอาจจะหมายความถึง หากเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์ความสัมพันธ์เก่า ที่แสนเจ็บปวดและยังคงถูกกักขังมา วันนี้ไพ่ Death เป็นตัวที่บ่งบอกว่า เขาได้หลุดออกจาก ประสบการณ์ความรักเลวร้ายครั้งเก่า ได้ด้วยเหตุการณ์นี้ด้วยเช่นกันค่ะ สังเกตดูภาพใบนี้นะคะไพ่ Strength มีน้องแมวนั่งหาวอยู่ค่ะ แล้วก็ดูที่ใต้อุ้งเท้าของน้องแมวค่ะ มีเจ้าหนูอยู่ตัวหนึ่งนอนตุยอยู่ค่ะ เจ้าหนูตัวนี้เปรียบได้เหมือนกับเขาอะนะคะ สอดคล้องกับไพ่ Death ข้างบนค่ะ สิ่งนี้เป็นสัญลักษณ์ว่า คุณคือคนที่ทำให้เขากระเทาะเปลือกตัวตนอันเก่าก่อนได้สำเร็จค่ะ พลังงานไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็นไพ่หกเหรียญค่ะบ่งบอกสถานการณ์ว่าคุณทั้งคู่ตอนนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ เนื่องจากปรากฏไพ่ The Chariot เป็นความสัมพันธ์ทางไกลค่ะ ต่างคนต่างก็ใช้ชีวิตนะคะ ในแต่ละวันไปตามความจำเป็นนะคะไพ่ Queen of Cup ค่ะ เป็นไพ่ที่แสดงตัวตนของคุณอีกใบหนึ่ง คุณจะสังเกตว่าคุณมีไพ่ที่เป็น Queen นะคะ เป็น Queen of Wands แล้วก็มี Queen of Cup ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีไพ่ The Empress ด้วยนะคะ เป็นพลังงานไพ่ Major Arcana ที่ เป็นพลังงานไพ่ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ไพ่ Queen of Cup เนี่ยนะคะบ่งบอกว่า คุณเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานค่ะ แล้วก็ด้วยตัวตนของคุณที่ทรงเสน่ห์เนี่ยนะคะ คุณก็มีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะในระหว่างที่พักความสัมพันธ์หันหลังให้กับความสัมพันธ์ ปรากฏไพ่ Knight of Cup นะคะหากคุณจะเป็นคนที่เจ้าชู้เนี่ย คุณก็เป็นแม่เสือสาวได้เลยนะเนี่ย Knight of Cup นี่เป็นอัศวินถ้วย เป็นผู้ที่ เป็นสายรุกเลยล่ะค่ะ เป็นสายรุกสายเดินหน้าจีบ คุณอาจจะเป็นคนที่มีมุกเด็ด ๆ เยอะค่ะ เป็นคนที่มีวาทศิลป์แพรวๆ เวลาคุณได้พบปะพูดคุยกับใคร เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้พบพานกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ มาได้ง่าย ๆ เลยนะคะ คุณเป็นแม่เสือสาวที่มีเสน่ห์มาก ๆ เลยนะคะไพ่ The Hangman ตรงนี้ค่ะ เป็นลักษณะของตัวเขานะคะ ที่อาจจะคอยแอบส่องมองคุณอยู่ตรงนี้ในมุมของเขาอะนะคะที่เห็นความเคลื่อนไหวในการที่คุณมีตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะมากมาย แล้วก็คุณก็เป็นคนที่มีดีนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วเป็นทุนเดิมอะนะคะ เมื่อคุณมีตัวเลือกเข้ามามากมายอะนะคะเขาก็รู้สึก stun ค่ะ รู้สึกว่าไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแม่เสือสาว หยุดคิดเหมือนกันนะคะหยุดนิ่งอึ้งอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยทำยังไงดีแม่เสือสาวไม่ได้นะ <laughs> นะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาทำนะคะก็คือรีบกลับไปปั่นแกนกระดาษทิชชู่ <laughs> ไม่ใช่นะคะก็คือจริงๆแล้วในความหมายของไพ่ใบนี้นะคะก็คือเป็นไพ่แปดไม้ค่ะไพ่แปดไม้นี่คือการพุ่งตัวมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะการตัดสินใจปุบปับทันทีทันใดเลยค่ะเขาตัดสินใจที่จะมาเป็น10เหรียญกับคุณค่ะมาเป็นครอบครัวกับคุณค่ะและความเป็นครอบครัวระดับ10เหรียญนี่ก็คือเป็นครอบครัวที่ไม่ขาดตกบกพร่องในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเลยนะคะแล้วก็ยังมีแนวโน้มของความสัมพันธ์ที่อบอุ่นอยู่ในนั้นเนี่ยนะคะเป็นแนวโน้มของความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะเป็นครอบครัวที่มีแนวโน้มความสัมพันธ์ที่ดีงามมากๆเลยนะคะและที่ทั้งหมดนะคะเรื่องราวที่ได้กล่าวมานั่นคือเป็นเรื่องราวที่คุณเนี่ยนะคะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองและคุณก็ได้รับมันนะในส่วนของเขาที่ปฏิบัติตัวอย่างไรก็ได้รับความยุติธรรมกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปนะแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของโชคชะตาค่ะไพ่ The Wheel of Fortune ปรากฏตรงนี้นะคะบ่งบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องราวที่ปั่นป่วนหัวใจของคุณทั้งคู่อยู่เนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวที่ถูกกำหนดมาไว้แล้วนะคะโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนอาจจะมองเห็นว่าในความเป็นตัวตนของเขาเนี่ยนะคะความเป็น The Emperor เนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคในการที่จะทำให้เขาก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของความสุขสมบูรณ์ในการมีคู่นะคะก็เลยจัดสรร The Empress นะคะ Queen of Wands นะคะ Queen of Cup นะแล้วก็เป็น The Strength อย่างคุณเนี่ยเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะด้วยความสามารถความฉลาดหลักแหลม ความเป็นผู้ให้ความเป็น empath super empath ความมี empathy ของคุณ ความเข้าอกเข้าใจในความเป็นผู้อื่นเนี่ยนะคะความอ่อนโยนอ่อนหวาน ความใจกว้าง ความเข้มแข็งเด็ดขาด ลักษณะทั้งหลายของคุณที่ว่ามาเนี่ยนะคะเป็นคุณสมบัติที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกแล้วว่าต้องเป็นคุณ ที่จะต้องถูกจัดสรรมาเพื่อมาคู่กับเขาค่ะในการที่ช่วยผลักดัน ช่วยกระเทาะเปลือกตัวตนของความเป็นเขา ให้ได้มีเวอร์ชั่นที่สวยสดงดงามมากขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ให้เขาได้มีความภูมิใจในการได้เห็นตัวตนที่สดใหม่ ตัวตนที่สวยงามมากขึ้นในทุกก้าวของการพัฒนาทุกก้าวของการกระเทาะเปลือกตัวตนของเขา นี่อาจจะเป็นเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลัง อันบริสุทธิ์ยุติธรรม ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล ให้ความเป็นคุณทั้งคู่ ได้มาเป็นคู่กันในภพชาตินี้ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ที่ไพ่ไม่มีเพศคำทำนายสามารถสลับกลับฟังได้ ขอให้รับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ The Angel Rain Tarot สวัสดีค่ะ